มีช่องใหม่แล้วนะ ช่อง TF Zone อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่ง จะกดละครั้งก็ได้นะ แล้วร่วมเข้าไปพูดคุยในไลฟ์สดได้ทุกวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขึ้นไปถ่ายบนยอดนะครับ อยู่ข้างในนั้นนะครับ เป็นสวรรค์นะครับไป สวัสดีครับทุกคน
ครับผม
เรากลับมาอยู่กันที่วัดพืชอุดมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปที่แล้วเราไปลงนรกกัน ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นะครับ คนก็ไม่อยากลงนรก แต่ว่าคลิปนี้ เราจะพา มาปีนสวรรค์ วัดพืชอุดมกัน เนี่ยข้างบน อ่ะเดี๋ยวไปปีนสวรรค์วัดพืชอุดมกันครับ
Okay.
ด้านนอกสวรรค์นะครับ จะมีนี่ ให้ทำบุญ หยอดกับบาท แต่จริงๆเขาจะเปิดให้หมุนนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ ที่เรามาเนี่ยไม่มีคนเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีคนเลยนะครับ ช่วยกันมาวัดมาทำบุญกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่าสวรรค์มีทั้งหมด6ชั้น6ชั้นเองเหรอ ทำไมเรา ปีนแล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขึ้นไปถ่ายบนยอดนะครับ อยู่ข้างในนั้นนะครับ เป็นสวรรค์นะครับไป โอ้ยนี่คือ ขอเชิญทำบุญลงศพไร้ญาติ สะเดาะเคราะห์
ดอก
สะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสริมบารมีอายุจะยืนยาวฟ้าใหม่ ฟ้าใหม่จะได้อายุยืนยาวนะครับ อ่ะไป นี่เป็นทางขึ้นสวรรค์นะครับ ฟ้าใหม่ลุยก่อนเลยนะครับ จะเห็นขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันไดจะแคบมากเลยนะครับ แล้วก็ชันมากอ่ะ ขึ้นไปนะ ปีนนะครับ เตือนพ่อด้วยนะหัว
ระวังระวัง
<laughs> ชั้นที่หนึ่ง นี่เป็นสวรรค์ชั้นแรกนะครับ เนี่ยชั้นหนึ่ง เราก็จะเจอกับ นี่ครับ ไม่มีป้ายอธิบายมีไหมพ่อใหม่หาสิ เพิ่งขึ้นมาชั้นหนึ่งเองอะ เหนื่อยแล้วเหงื่อซึมแล้วไปกันต่อไป มือจับด้วย นี่มีทางลงมองลงไปข้างล่างนะครับ ที่โบสถ์ที่เรา เข้ามา มาเจอกับนี่ จริงๆเขาน่าจะมีบอกเนาะ ไปต่อ ต้องขึ้นไปตีระฆังให้ได้นะครับ ขึ้นมาถึง สวรรค์ชั้น3นี่ ก็รู้สึกว่า เราไขข้อ
ไขข้อข้องใจแล้วครับ
เนี่ย ไขข้อพ่อเนี่ย ปวดมากเลย แต่ เป้าหมายเราก็คือจะขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับ สู้ครับไป
ดู ใจเย็นครับเจ็บไหมนะครับ
ไม่เจ็บครับ อยู่บนสวรรค์เราจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดครับพ่อใหม่
แต่ทำไมมันเหนื่อย
นี่คือชั้น4สวรรค์ชั้น4ไป ลุย
ชั้นต่อไปนี่ชั้นห้า
โอ้สวรรค์ชั้น 5จะกว้างใหญ่
ชั้นห้าใหญ่
มาถึงสวรรค์ชั้น5นะครับ สว่างที่นี่จะสว่างนะครับพ่อใหม่ตีฆ้อง บอกว่าเรามาถึงสวรรค์ชั้น5แล้ว
ละครั้ง
เอาละครั้งนะ อุ้ยอ่ะ
เสียงดัง
สวยนะครับสวรรค์ชั้น5ไปต่อ อันนี้น่าจะเป็นโอ้โหดูความชัน ดูความชันอันนี้น่าจะเป็นทางลงนะครับ
ทางขึ้นอยู่
เราต้องไปขึ้นนะครับ
อ๋อ
ยังไม่สุดนะครับนู่น ข้างบนนั่น คือสวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับที่เราจะไปตีระฆังอีกทีหนึ่งนะครับ ไป ทางขึ้น ชันมากชันมาก <laughs> แปลกๆนะเราสองคนถือคนละกล้องนี่คือ ชั้นที่เท่าไหร่นะพ่อใหม่
ชั้น
6ใช่ไหม
จะหกแล้ว
6ที่นี่คือสวรรค์ชั้น7นะครับ ไหนบอกว่ามี6ชั้นนะครับป้ายข้างนอกอะครับ แต่ว่า ยังมีทางขึ้นอีกนะครับไป
คอยส่งกระเป๋า
พ่อใหม่ขึ้นมาแล้ว แคบมากแคบมากทางนี้ คนที่ตัวอ้วนๆก็ ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ
เป็นไงครับ
ถึงแล้วชั้นสูงสุด
แคปมาต้องก้มหัว มีเด็กเล็ก
พ่อใหม่ระวังนะ
ถ้ามีเด็กเล็กไง
ถ้ามีเด็กเล็กอย่าพาขึ้นมานะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีที่กั้นนะครับ เนี่ยมองออกไปเห็นข้างนอกเลยเห็นไหม สูงมากสูงมาก อ่ะ แล้วเราก็ถึงระฆัง
อย่างนี้เลยนะ
เอาละครับ
มันต้องมีที่
เขาสั่นเอาอะ แค่นั้นก็พอครับจะได้ไม่ดังเกินไป <laughs> อันนั้นมีกระดิ่งอยู่ไงไปเคาะอันนั้น ชั้นสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุดของวัดพืชอุดมแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เขาคงจะตั้งใจทำให้เห็นนะครับว่าการขึ้นสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายก็เหมือนกับการทำดีนะครับบางคนรู้สึกฝืนใจที่จะทำดีเนาะ
ครับ ครับ
สองคลิปที่ผ่านมาเราก็พาทุกคนนะครับได้เที่ยวชม <laughs> สองคลิปที่ผ่านมานะครับเราก็พาท่านผู้ชมเนี่ยเที่ยวชมวัดพืชอุดมกันไปแล้ว
ครับ
ทั้งนรกแล้วก็สวรรค์ เดี๋ยวก่อนกลับเราแวะให้อาหารปลา แล้วก็กลับกัน
ครับ
ใครมีโอกาสนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับวัดพืชอุดมคลอง 13 ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับมาไหว้พระทำบุญเขาจะได้เอารายได้นะครับไปทนุบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมนรกที่พวกเรามาดูกันบ่อยๆนะครับ
ครับ
คลิปนี้ไปละขอบคุณทุกๆคนมากครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยการให้อาหารปลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
นี่ทำหน้าให้มันมีอารมณ์หน่อย ได้บุญนะเนี่ย ปลานี่ขี้ตกใจนะครับคือสิ่งที่ว่าปลาสวายไง <laughs> ปลาสวาย